ขนมปังลูกเกดแถวนะครับแช่ลูกเกดนะครับ ใส่น้ำลงไปแช่ไว้15นาทีครับในส่วนของแป้งขนมปังผมใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับเกลือร่อนแป้งนะครับคนให้ส่วนผสมเข้ากันนิดนึงใส่ยีสต์ลงไปนะครับคนให้เข้ากันเตรียมยกขึ้นตีเลยครับไข่ไก่ลงไปนะครับตามด้วยนมสดจืด น้ำเย็นจัดเลยครับใส่เข้าไป ตี speed ต่ำ3นาทีครับ ผมก็จะใส่เนยนะครับตี speed ต่ำนะครับ8นาทีนะครับ ถุงน้ำแข็งนะครับมาประคองไว้แบบนี้นะครับแป้งเนี่ยมันจะไม่เกาะที่โถตีแล้วนะครับเก็บแป้งนะครับเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้45นาทีครับไล่แก๊สออกก่อนนะครับตัดเป็นก้อนนะครับก้อนละ40กรัมเก็บขอบเข้ามาแบบนี้แล้วก็คลึง เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้15นาทีครับรีดยาวๆแบบนี้ลูกเกดประมาณ10กรัม ทาบางๆนะครับพักแป้งไว้แบบนี้นะครับ 20-30 นาทีครับทาไข่รอบ2เข้าเตาอบเลยครับไฟล่างบนนะครับอุณหภูมิที่160องศานะครับ